Taze Play Hard Hello it's me สวัสดีน้องพี่ทั้งหลาย วันนี้พี่ตุตาจะพาไปดูมังกรตะกละแห่ง Nightreign โดดใส่ทีภาพตัดเมาส์สะดุ้งจอยระเบิด Adel Adel baronofnight คือมังกรดำที่มีขากรรไกรยื่นยาวไว้ล็อกเหยื่อ ใช้หัวพุ่งชนกวาดพื้นราวกับรถแมคโครติดไนตรัส แล้วอาบสายฟ้าให้จี๊ดถึงข้อนิ้ว ทีนี้จะไม่ใช่เมาส์ลื่นละเออ แต่จะนิ้วชาเพราะไฟดูด พร้อมกันยังน้องพี่ ถ้าหัวใจยังไม่ช็อตเราก็ไปซัดบอสตัวนี้กัน มาคุยกันเรื่องภาพรวมของ Adel ก่อนนะ บอสจะตีเป็นกายภาพและสายฟ้า สามารถทำสถานะ Blood Loss ด้วยท่าจับกัด Adel จะไม่มีแพ้ damage อะไรเป็นพิเศษ แต่มันจะกัน damage จากสายฟ้าได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และกันไฟได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลือกได้อย่าแบกไปจะดีที่สุดครับ สถานะที่ใช้แล้ว work จะเป็น Poison Scarlet Rot Frostbite และ Sleep ทำได้ทีทำได้ไว ส่วน Blood Loss ติดได้นะ แต่ยากเลือกได้เอาอย่างอื่นมาดีกว่าครับ กลยุทธ์การต่อสู้กับบอสตัวนี้ Nightfarer ตัวทำ damage ได้เยอะจะเป็น Executor Iron Eye และ Duchess ที่สามารถ build up สถานะผิดปกติได้ไว สถานะ Poison จะทำให้ Adel มีอาการชะงักและอ้วกแตกได้ ตัวอ้วกจะมี damage นะ ระวังด้วย Adel นับว่าเป็นมังกร การมี buff Anti-Dragon จาก Shifting Earth Mountain Top จะตีมังกรแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีแล้วคุ้มมาก เน้นโฟกัสอย่าให้โดนท่าจับกัด เพราะนอกจากจะเจ็บหนักเสี่ยงแตก บอสจะได้ทั้ง heal และ buff ตีแรงขึ้นอีกด้วย โดนทีเดือดร้อนทั้งตี้ ถ้าน้องพี่มีกันสถานะเยอะๆ จะทำให้ไม่โดน Blood Loss ตอนจับกัดด้วยนะ โอกาสรอดหลังโดนจับก็จะมีเยอะขึ้นครับ ตำแหน่งยืนใต้ท้องด้านข้างของบอสจะปลอดภัยที่สุด แถวแถวหัวคือสมรภูมิเดือด หลบพลาดทีมีขิดแน่นอน ถ้าโจมตีของ Adel phase แรกมันจะเป็นการโจมตีแบบกายภาพทั้งหมด ทุกท่าสามารถกดหลบตามจังหวะของมันได้เลย เอาท่าเจ้าปัญหาขึ้นมาก่อนเลยคือฟาดหัวลงพื้น โขกหัวใส่พื้นทำ damage รอบหัวเป็นบริเวณกว้าง เป็นท่าเดียวที่ hitbox ใหญ่ทะลุมาถึงบริเวณขามันได้ คนยืนใต้ตัวมันก็รอหลบด้วยนะครับ Adel จะมีโอกาสปล่อย combo เต็ม ฮิตแรกเอาหัวทุบแล้วสะบัดกวาดไปข้างหน้า สาม ที แล้วปิดด้วยหัวทุบอีกรอบ ถ้าอยู่ใกล้ๆรีบหาทางหนีออกมาเลย ถ้าจับกัดตัวปากจะมีประกายสายฟ้า ลากปากช้าๆก่อนจะพุ่งเข้ามางับตรงๆ สามารถฟังจากเสียงเอาก็ได้ ท่านี้หลบได้อย่างเดียวนะครับ กระโดดเอาตัวกระแทกก่อนใช้มันจะโน้มตัวลงนิดนึง แล้วพุ่งใส่เลย ถ้าปากไถพื้น มันจะอ้าปากค้างแล้ววิ่งไถพื้นใส่น้องพี่ทั้งอย่างนั้นเลยครับ ถ้าสะบัดหัวเอาหัวสะบัดไปมาข้างหน้ามันสามรอบ งับสองจังหวะ อ้าปากแล้วงับไปข้างหน้าติดติดกันสองครั้ง ดูยากออกไว ตอนมันเดินดุ่มๆมาให้คิดเลยว่ามันจะออกท่านี้ก่อนเลย กัดแบบ delay มันจะง้างปากนิดนึงก่อนพุ่งกัดไปข้างหน้าครับ พุ่งกัดเดินกัดตรงๆหนึ่งทีไปข้างหน้า พุ่งสะบัดหัวเปิดด้วยสะบัดหัวทีนึงแล้ววิ่งออกไปข้างหน้า ปลายทางจะสะบัดอีกสองที รอบสุดท้ายจะสะบัดหัวเกือบรอบตัวครับ งับตบพื้นสองจังหวะ ฮิตแรกจะสะบัดหัวตบพื้นพร้อมกัดปิดด้วยงับมาด้านหน้าตรงๆ สุดท้ายคือท่าคำรามกรีดร้องสองครั้ง ถ้ากลิ้งหลบได้ก็จะมีจังหวะให้ตีเยอะครับ เมื่อ adel เลือดลดลงไปได้ราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเข้าเฟสสอง เปิดด้วยท่าชาร์จวงไฟฟ้า adel จะย่ำเท้าปล่อยวงออร่าสีม่วงรอบตัวพร้อมชาร์จไฟฟ้า หลังจากที่มันชาร์จเต็มในวงจะมีระเบิดไฟฟ้าออกมา และมีสายฟ้าฟาดใส่เป็นหย่อมๆ พอเห็นมันชาร์จให้วิ่งออกห่างจนพ้นวงออร่าน้องพี่ก็จะรอดครับ แต่หลังจากวงระเบิดเนี่ยให้ระวังไฟฟ้าผ่าใส่น้องพี่ด้วยนะ ถ้าดิ่งสายฟ้ามันจะทะยานขึ้นดิ่งหัวลงมาทำ damage ตรงจุดลง แล้วก็จะเกิดพื้นรอยแยกปล่อยคลื่นไฟฟ้าเสยน้องพี่ครับ วิธีหลบคือให้น้องพี่วิ่งออกจากจุดตก หลีกเลี่ยงการยืนบนรอยแยก แต่ถ้าเดินไม่พ้นก็กระโดดหลบเอาได้เลยท่าที่เหลือก็จะเหมือนเดิมแต่ถี่ขึ้นและมีท่าสายฟ้าผสมเพิ่มเข้ามาด้วยครับ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ จะเป็นท่าฟาดหัวสายฟ้า เอาหัวโขกพื้นเหมือนเฟสแรกเลย แต่หลังโขกก็จะมีพื้นแตกเกิดรอยแยกปล่อยสายฟ้าเพิ่มขึ้นมาจ้ะสำหรับ combo เต็มนะครับฮิตแรกเอาหัวทุบระเบิดพื้นตามด้วยสะบัดหัวไปมาสามครั้ง ครั้งที่สามพื้นจะระเบิด แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเอาหัวทุบระเบิดพื้นอีกทีหนึ่งวิธีหลบพอมันง้างหัวครั้งแรกเนี่ยรีบหาทางหนีออกมาไกลๆเลยครับ เจอพื้นแยกก็ให้กระโดด รอจนกว่ามันจะลำเสร็จแล้วค่อยเข้าไปสวนมันครับ อีกท่าสั่งตายคือท่าจับกัด adel เฟสสองจะสามารถออกจับกัดได้เพิ่มหนึ่งครั้ง แนะให้เข้าไปยืนชิดแถวๆหลังหัวมันจะทำให้โอกาสโดนจับมีน้อยลงมาก แต่ละท่ามันโคตรแรงก็จริง แต่ถ้าหลบได้จังหวะตีมันก็มีเยอะอยู่นะ หลบแล้วสวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็กลายเป็นฝุ่นเองครับ โอเคมาต่อกันกับ adel ร่าง everdarksovereign กันเลย base status รวมๆไม่มีอะไรใหม่ทำ damage กายภาพสายฟ้าแล้วก็ทำสถานะเลือดออกได้ปกติอะเนาะกันไฟฟ้ากันไฟที่เหลือก็ตีเข้าได้ปกติไม่มากไม่น้อย สถานะพิษ Scarlet Rot Frostbite และ Sleep ยัง work อยู่ส่วน Blood Loss ก็ยังบิวยากเหมือนเดิมสำหรับกลยุทธ์การต่อสู้ อี เอส Adel โดนพิษจะไม่ชะงักอ้วกแตกแล้วนะครับพยายามหากัน damage สายฟ้ามาด้วยก็ดีเพราะร่างนี้มันอัด damage สายฟ้าแน่นมาก อี เอส Adel จะบีบให้น้องพี่สู้ในที่แคบได้ด้วยท่าเปิดโคตรพายุแถมบอสจะพยายามอัดแต่ท่าใหญ่อย่างจับกัดหรือท่าฟาดหัวด้วยสายฟ้าโคตรบ่อยใครยังหลบไม่ช่ำแนะให้ไปฝึกกับร่างปกติก่อนถ้ายังหลบท่าไม่เป็นเดินเข้ามาทีนี่คือแทบบังคับแตกแน่นอนจ้ะท่าของ อี เอส Adel ในเฟสแรกมันก็จะเหมือนกับ Adel ร่างปกติในเฟสสองทุกประการเปิดเข้ามามันจะอัดน้องพี่ด้วยท่าควงสว่านดิ่งสายฟ้าหลบแล้วงัดมันหนักๆตามปกติได้เลยเมื่อเลื่อนมันเหลือราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเข้าเฟสสองเปิดด้วยท่า combo ระเบิดพลัง อี เอส Adel จะม้วนตัวลอยขึ้นไปแล้วพุ่งไปมาด้วยความเร็วสูงพอมันหยุดจะระเบิดไฟฟ้าออกมารอบตัวและมีไฟฟ้าไล่ช็อตหัวน้องพี่ครับพอมันออกท่านี้ก็วิ่งออกห่างๆจากจุดที่มันลอยขึ้นครั้งแรกยาวๆก็จะหลบพ้นละระวังไฟฟ้าช็อตหัวด้วยนะครับหลังจากนั้นมันก็จะตามด้วยท่าเปิดโคตรพายุบินขึ้นไปแล้วสร้างลำแสงสายฟ้าขนาดบิ๊กเบิ้มขึ้นมาพอมันโดดลงมาก็จะมีพายุเกิดขึ้น ถ้าเข้าไปสัมผัสอะไรก็ตามในช่วงนี้จะโดน damage เรื่อยๆจนแตกได้ครับ ในช่วงมันบินขึ้นให้หาตำแหน่งลำแสงใหญ่แล้ววิ่งออกจากมันให้ไกลๆเลย พอพายุเริ่มก่อตัวมันจะมี Spirit Stream เกิดรอบๆพายุ ใช้มันกระโดดเข้าไปหวดบอสในตาพายุได้เลย ส่วนท่าที่เหลือก็เหมือนเดิมแต่จะแรงขึ้นเวอร์ขึ้นโคตรๆครับ โดยเฉพาะท่าจับกัดพุ่งจาก สอง กิโลแรกมางับน้องพี่ได้เลย ถ้าโดน อี เอส Adel จับนี่จะโดน blood loss สองรอบเลยนะ โดนรีดน้ำจนตัวแห้งแน่นอนจ้า ถึงจะดูน่ากลัวแต่ถ้าใจเย็นๆ ก็จะรู้ว่านอกจากท่าพายุแล้วเนี่ยท่าอื่นแทบไม่ต่างจากเดิมเลย หลบเป็นก็จะอัดมันร่วงได้ไม่ยากหรอกครับ Adel baronofnight ไม่ใช่มังกรธรรมดา นี่คือ Night Lord แห่งอัศนีคลั่งที่จะสอนให้น้องพี่รู้ว่าฟ้าผ่าใส่หน้ามันเป็นยังไง ฟาดหัวสายฟ้าแลบเต็มจอ เคี้ยวแล้วเหวี่ยงเลือดสาดกระจุย ดิ่งลงกระแทก shockwave สั่นทั้งจอกลางพายุทอร์นาโดกวาด เอช พี ทีละแถบ นี่แหละมังกรขากรรไกรแห่ง Nightreign ที่ทำเอาปาร์ตี้ตัวช็อตมือสั่นหัวร้อนกันทั้งเซิร์ฟ โอเค คลิปนี้มีเท่านี้เลย มีคำถามหรืออยากแชร์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ พี่ต๊ะพร้อมตอบเสมอ แล้วเจอกันคลิปหน้า พี่ตุตะจาก Channel taze play hard ก็ต้องขอลาน้องพี่ไปก่อนไปละ บ๊ายบาย